สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ ผู้ที่ติดตาม ในช่องของบ้านสวนสองเรานะครับวันนี้เป็น อีกทริปหนึ่งที่จะ แนะนำให้รู้ถึงกิจกรรมในของบ้านสวนสองเราที่เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยว่าทำไม ที่สวนไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาปราบศัตรูพืชหรือใช้ยาแมลงอะไรเลยเนี่ย มันดำเนินกิจกรรมด้วย สารอินทรีย์อะไรบ้างที่ใช้ในสวนนะครับ แล้วก็ใช้อะไรประกอบนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดตัว เต็มๆเลยว่าในสวนบ้านสวนสองเรานั้นมีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบนะครับที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อน อันนี้คือ เป็นจุลินทรีย์ ไตรโคเดอร์มานะครับที่เป็น ไตรโคเดอร์มาสดนะเพิ่งทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ขึ้นเขียวหมดแล้วฮะพร้อมเอาไปใช้งาน ไปราดโคนรดโคนป้องกันเชื้อราไฟทอปโซราได้ แล้วก็เหลือไปฉีดพ่นใบได้นะเอาน้ำไปสกัด เอาเนื้อก็ไปหว่านโคนนะอันนี้ขึ้นเขียวหมดแล้วนี่ผมเอาตัวอย่างมานะครับ ต่อมาครับอันนี้คือสารที่เป็นเรียกสารพอดอเนี่ยที่ทางได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาที่ดินมาตั้งแต่ตัวนี้ พอดอหนึ่งก็คือใช้หมัก ผลิตปุ๋ยหมักนะหนึ่งตันก็ใช้หนึ่งสองอย่างนี้นะครับตัวที่สองคือพอดอสองนะครับเป็นสารเร่งซุปเปอร์พอดอ เป็นทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยน้ำหมักชีวภาพใช้ตัวนี้ในการหมักนะครับหมักกับ ผลมงผลไม้ต่างหมักแล้วก็มาใช้งานเป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับ ส่วนที่สามคืออันนี้คือเป็นไตรโคเดอร์มาเก่านะครับอันนี้ก็เรียกผลิตเชื้อจุลินทรีย์ควบคุมเชื้อโรคเชื้อราพวกโรคเน่าทั้งหลายนะครับ ส่วนตัวที่สี่ก็คือตัวนี้เป็น ควบคุมและกำจัดแมลงนะครับเนี่ยมันเป็นพวก อินทรีย์ทั้งหมดนะครับและสุดท้ายตัวนี้คือพอดอสิบสี่เมื่อสัปดาห์เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ทำให้ดูนะครับเป็น ไตรโคเดอร์มาอันนี้เป็นชนิดผงนะก็จะแตกต่างกันอันนี้ก็เป็นเป็นสดอันนี้เป็นเชื้อแห้งนะครับของพอดอทั้งหมดนะชุดนี้ หลังจากนั้นมาตัวนี้คือ น้ำส้มควันไม้นะครับอันนี้ไม่ได้ทำเองนะได้มาจากทาง ศูนย์คุ้งกระเบนนะเขาสนับสนุนมานะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำหมักขี้เถ้าแกลบหรือขี้เถ้าถ่านนะครับอันนี้ก็เป็น ไว้พ่นนะฮะบำรุงใบบำรุงต้นดอกต่างๆอันนี้คือฮอร์โมน ไข่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เป็นตัวเดียวกันอันนี้ทำเองนะทั้งหมดเนี่ย อันนี้น้ำหมักชีวภาพนะครับอันนี้ของพอดอสนับสนุนมานะครับตัวนี้คือ เห็ดเรืองแสงซิลินรัศมีนะครับอันนี้ก็ป้องกันไฟทอปเซรานะครับ ป้องกันโรคโรคเน่าโคนเน่าอันนี้จะว่างใช้ทานะใช้ทากับนั่นใช้ทากับไอ้พื้นผิวที่มันโดนไฟท็อปเล่นงาน มาตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งหมักสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ใช้งานได้ละ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ จุลินทรีย์ขึ้นแล้วเต็มไปหมดแล้ว จะหมักต่อก็ได้นะหรือว่าจะเอาไปผสมน้ำพ่น นะก็เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ใช้บำรุง เป็นปุ๋ยนะฮะเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ตัวนี้คือ เชื้อราบิวเรียกับเมทาลิเซียมนะครับตัวนี้ซื้อมาแต่ว่ามันเป็น อ่าเป็นปราศจากเคมีเห็นบอกเห็นนะเห็นนะเป็นจากจากห้องแลบแล้วก็เป็นสารอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไปใช้ผสมน้ำพ่นป้องกันแมลงปากกัดปากดูดทั้งหลายนะครับบางอย่างทำเองได้ทำทำไม่ได้ก็ต้องซื้อนะครับ แล้วตัวนี้สัปดาห์ที่แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ใช้งานได้แล้ว ก็คือเป็น ฮอร์โมนนะอันนี้คือ น้ำหมักไล่แมลงแล้วก็เป็นฮอร์โมนบำรุงพืชที่อาทิตย์ที่แล้วผมทำให้ดูนะครับอันเนี้ย หมักอยู่ในนี้นะครับยังไม่ได้กรองนะถ้ากรองแล้วก็จะเป็นขวดนี้ฮะแล้วก็จะเอาไปผสมน้ำแบบไล่แมลงด้วยแล้วก็เป็นฮอร์โมนบำรุงพืชเป็น ทู in วัน นะครับ อันนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยเราเราก็สามารถที่จะเอามาใช้คู่กันได้ร่วมกันได้นะครับใช้ทีเดียวกันก็ได้หรือว่าสลับกันไปใช้ไปใช้มาก็ได้นะครับเพราะว่า มันเป็น อินทรีย์ทั้งหมดจะไม่มีปฏิกิริยาหรือทำปัญหาต่อกันนะครับสุดท้ายแล้วไอ้ตัวนี้ลืมไปอันหนึ่งก็คือนี่ กาวดักแมลงถ้ามีแมลงมากเกินไปจัดการไม่อยู่ก็เอานี่ครับ เนี่ยวิถีธรรมชาติควบคุมโดยนั่นนะครับอันนี้คือภาพรวมนะอันนี้คือขุมกำลังของบ้านสวนสองเราที่ใช้ ในอยู่ในแปลงความจริงมีมากกว่านี้นะฮะมีอันนู้นตัวนู้นตัวนี้ด้วยบางบางอย่างก็ใช้หมดไปแล้วนะครับ บางส่วนบางท่านก็อาจจะมีมากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้นะครับว่า บ้านสวนของเราเนี่ย มีจุลินทรีย์ มีสารอินทรีย์อะไรบ้างที่ใช้ในสวนนะฮะเราเดี๋ยวจะไปดูกันว่านอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยอันนี้คือหลักๆนะครับแล้วก็ จะอีกอย่างหนึ่งประกอบด้วยคือปุ๋ยปุ๋ยที่ใช้ลงดินนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านสวนของเราใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับ นี่คือกองอาหารหลัก หรือปุ๋ยหลักๆเลยที่เราใส่ในสวนบ้านสวนของเราก็คือปุ๋ยหมักเติมอากาศ อันนี้ซื้อมาจาก ที่ศูนย์ พัฒนาไม้ผลอันเนื่องมาจากพระดำริวังแซมนะฮะ เนี่ยใส่ในต้นทุเรียนนะ ทุเรียนใหญ่ก็ต้นหนึ่งประมาณสักหนึ่งกระสอบนะทุเรียนเล็กก็ สองต้นหนึ่งกระสอบหรือสามต้นแล้วแต่แล้วแต่ ขนาดของต้นทุเรียนนะอันนี้ก็เป็นโรงเรือนที่ บ้านสวนสองเรา อีกกิจกรรมหนึ่งนะก็คือ ตัวของสับปะรดสีนะ แล้วก็เดินผ่านมาให้ชมกันอันนี้เป็นกิจกรรมของแฟนเขาทำฮะ <laughs> สนใจสับปะรดสีก็ ก็ทักทายกันมา ที่จะให้ดูก็คือเรื่องของ ทหารหรืออาหารหลักของ ทุเรียนหรือผลไม้บ้านสวนสองเรา ก็คือ อันนี้คือตะกร้าสำหรับเลี้ยงไส้มูลไส้เดือน นะครับ ประมาณร้อยกว่าตะกร้านะเราใช้ทีนึงก็ เนี่ยพอร่อนเสร็จแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้เนี่ยบรรจุถุงแล้วก็นำไปใช้ ในสวนนะครับ เนี่ยครับนี่คือปุ๋ยมูลไส้เดือน ยังแฉะอยู่ร่อนไม่ได้นะ ก็ให้รู้ว่านี่คือ เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งในส่วนที่เราทำเองแล้วก็ ในส่วนที่เราซื้อมาก็เป็น จากแหล่งหรือหน่วยงานที่ เขา <coughs> ทำอินทรีย์โดยตรงนะครับ ก็เป็นหน่วยงานราชการด้วยนะครับ ครับก็ให้เห็นว่านี่คืออาหารหลักของต้นไม้ บ้านสวนสองเราที่ ใช้อยู่ในกิจกรรมของสวนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแอบใส่ <laughs> ปุ๋ยเคมีครับ บ้านสวนสองเราเช้านี้นะครับก็ วันนี้ <coughs> แวะเวียนมาดูทุเรียนหน่อย ทุเรียนออร์แกนิกทุเรียนอินทรีย์ของ บ้านสวนสองเราครับหลังจากที่ เติมปุ๋ยคอก นะฮะเติมไตโคเติมน้ำหมัก เติมจุลินทรีย์ต่างๆก็มาดูความ เจริญเติบโตงดงามเขาก็พอมี แมลงกัดกินนะครับตามธรรมชาติ มาดูถึงว่ามี <coughs> ศัตรูพืชมี ความเปลี่ยนแปลงอะไรไปไหม อันนี้เป็นโซนของด้านล่างนะครับเป็นทุเรียนเล็ก อายุประมาณปีสองปีนะครับก็มีทั้งตายไปมั่งแล้วก็ ปลูกใหม่เพิ่มเติมบ้างนะโคนก็ ชอบเอาโน่นเอานี่มาสุม <laughs> ให้เกิดจุลินทรีย์ให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ นี่ฮะเลี้ยงแบบ อินทรีย์นะครับ สารเคมีไม่เกี่ยวไม่มีไม่ต้อง ก็หญ้าก็เพิ่งตัดไปเมื่อ เมื่อสองวันที่แล้วยังไม่เสร็จดีนะเดี๋ยวต้องต้องตัดต่อ วันนี้ก็มาตรวจสำรวจแปลง เขาหมั่นสำรวจเพราะว่า อินทรีย์เขาจะอ่อนไหวในเรื่องเกี่ยวกับพวกโรคแมลงต่าง แม้จะใบไม่สวยไม่เข้มมันไม่หนานักนะแต่ก็ มีความสมดุลของเขา อ่าอันนี้อันนี้เจอแล้วฮะเนี่ยใบเนี่ย แปลว่าหนอนมาเจาะใบเดี๋ยวต้องตัดออกตัดทิ้ง เนี่ยต้องคอยสำรวจดูความเปลี่ยนแปลงเขา ก็แชร์กันครับสำหรับคนที่ ทำทุเรียนอินทรีย์ เราก็จะมีวิธีการ จัดการของเรา สวนใครสวนมันนะวิธีการจัดการจะไม่เหมือนกัน แต่เจตนาก็คือให้เกิดความปลอดภัยใน ชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อม เดี๋ยวไปดูด้านบนกันซึ่งจะก็จะเป็นทุเรียนใหญ่นะแถบนี้ยังไม่ตัดเลยหญ้านะครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันให้ ขา หายดีแล้วเดี๋ยวทำใหม่ ตัดให้เสร็จนะครับ ก็คงใช้เวลาอีกสองสามวันไปตัดเสร็จ นี่ก็เป็นลักษณะของโคนทุเรียน อินทรีย์ อีกแบบหนึ่งฮะ ที่เราทำเอาไว้ ไม้กิ่งใบไม้ใบหญ้าย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ย ก็เติมแต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มา ให้เขาตามรอบเวลาแล้วก็ดูแลตัดแต่งกิ่ง ดูแลเรื่องของ โรคพืชโรค อะไรก็แล้วแต่ นะ เขาก็จะมีความสมดุลในธรรมชาติ ในระบบนิเวศเขาเอง จะสร้างความเข้มแข็งเติบเติบโตแข็งแรงเขา ก็เป็นทุเรียนที่ มีความแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคนะโดยไม่ต้องพ่นยาฉีดยาอะไร นี่ครับ แบ่งปันกันครับ ทำทุเรียนไม่มีอะไรผิดเลยถูก งามไม่งามก็ก็ดูเอานะ เน้นความแข็งแรง เน้นสร้างความ สมดุลในธรรมชาติในระบบนิเวศเขาเขาเองก่อน เมื่อเขาแข็งแรงดีเดี๋ยวเขาก็ เขาก็เติบโตไม่มีโรคโรคไม่มาถามหา โอเคครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะ ทั้งทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ก็ทำเหมือนกันหมด นี่ครับ นี่ก็เป็น ทุเรียนอินทรีย์โซนบนนะครับ โคนเราก็จะเอาเศษไม้เศษใบหญ้ามาคลุม ใส่จุลินทรีย์ นะ ใส่สารชีวภาพขี้พันธุ์เข้าไปเดี๋ยวก็ย่อยสลายแล้วก็ กลายเป็นปุ๋ยที่ดีนะก็สร้างความแข็งแรงให้กับต้นไม้ ให้แก่รากกับใบกับต้น นะ นี่ครับ จะเอากิ่งไม้ใบหญ้ามาคุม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 นะฮะ ก็ให้สร้างความ สมดุลในธรรมชาติเขา แปลงบนมีประมาณอยู่สิบต้นนะครับแล้วก็มีต้นเล็กแซมอยู่ สามต้น แล้วก็แปลงบนก็จะมี ความหลากหลายของพืชพันธุ์ด้วย ปลูกหลายๆอย่างผสมกัน เป็นสวนผสมซึ่งเป็น เป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงเป็นสวนที่เอ่อเป็นต้นที่ อายุ สี่ปีห้าปีนะครับ ก็เนี้ย เอาเศษไม้เอา ใบไม้มาคุมสุมแล้วก็ เติมจุลินทรีย์ นี่ความ สมบูรณ์ของต้นนะครับ อาจจะใบไม่หนาไม่ใหญ่เขียวมันปั๊บเลยเท่านั้นแต่ว่า รับรองได้ว่าแข็งแรง โอเคแชร์กันครับไม่มีอะไรผิดไม่ถูกในการทำสวนทุเรียน แล้วจะสูตรใครสูตรใคร อินทรีย์ก็ได้เคมีก็ดี นะแล้วแต่วัตถุประสงค์แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ความต้องการ ของแต่ละท่าน นะ ก็ฝากกันเป็น กำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ในการทำสวนอินทรีย์ในทำสวนเคมีก็แล้วแต่นะครับ บ้านสวนของเราก็มาในแนวทางนี้นะ ก็ยั่งยืนยืนหยัดต่อสู้กันในเรื่องของ เกษตรอินทรีย์หาวิธีป้องกันหาวิธีแก้ไข ดูแลกันด้วยระบบ อะโวคาโดก็ปลูกด้วย <laughs> ปลูกกันไปเอาปลูกก็ปลูกให้เขาเกื้อกูลให้สมดุลกันแล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ครับ สวนทุเรียนอินทรีย์บ้านสวนของเรา มีข้อติชมแนะนำอย่างไรก็ แวะเวียนเข้ามาครับ ความคิดเห็นอย่างไรก็ มาคุยกัน นะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ รับชมรับฟังครับ